ซึ่งก้องผิวพอไปได้บางไม้ที่ว่าจำอยู่ในหัวใจอยู่ตลอด
มันมีอยู่งานหนึ่งผมจำได้เล่นที่จังหวัดระนองจากระนองอีกวันหนึ่งต้องไปเล่นที่สมุย เทศบุรีว่า ผิวเอาปืนดีไหมครับ ผิวว่านอนถึงก่อนเราออกว่าลุงเหรอ เอ๋วะ ออกหรือว่าพี่ มันก่อนมันออกมาเมื่อว่าม้วนไม่ผือผิวรถไปเลยก็ได้ผมนั่งเป็นเพื่อนกันพวกเราในรถนั่งบุ้งนั่งเป็นเพื่อนนั่งแรงกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวผิวพัดกันแรง
อ่าอ่า
ไม่ตั้นออกไปถึง10 โลมึงไม่ถึง5
อ่า
โลมึง เรียบร้อยรับไปแล้ว รับตั้งคัน
<laughs> โมยแรงตกลงรับจะเลย
รับไอ้เอ็มไหวมั้ยเดี๋ยวเอ๋ไว้น้องไว้ไหมน้องได้พี่ แต่ว่าขับไปสักพักเริ่มมานี่แหละ
อืม
เราจะรู้
เริ่มตอบนู่นตอบนี่กันนะ
จะเริ่มตอบนู่นตอบนี่แล้ว ชิบหายแล้วหรือว่า เอ๊ะจอด
<laughs> อ่า
ใส่ผิวผีกลับเอง
<laughs> ซึ่งก้องผิวพอไปได้บางไม้ที่ว่าจำอยู่ในหัวใจอยู่ตลอด
มันไล่เรื่องอะคือแบบ
อ่า
เราเรียกเค้นกันเองนะเนี่ย
อ่า
อันนี้ก็คือแบบต่างวงมาเค้นกันเองหลากันเองนี่ก็ต้องไปเค้นเลย
อ่า
อ๋อแต่ว่าอันนี้ชุดนี้ ชุดดีเด็ดสุด
อ่า
จำติดตาเลย คือพอจังหวะที่แบบมีคนรู้จักแล้ว นะครับ มันก็จะมีงานที่ขึ้นมาขึ้นบางวันนี้มี2-3 งานเลยก็มีนะครับ
อืม
คืองาน วันนี้เช้าเล่นเช้าเล่นเช้าเล่น มันมีอยู่งานหนึ่งผมจำได้เล่นที่จังหวัดระนอง ซึ่งที่นี่จากระนองอีกวันหนึ่งต้องไปเล่นที่สมุย
อ่า
ระนองสมุยนะเทศบุรีว่า ผิวเอาปืนดีไหมครับ ผิวว่านอนถึงก่อนเราออกว่าลุงเหรอ เอ๋วะ ออกหรือว่าพี่ นอนก่อนว่าถึงในวงเอาในวงว่าปื้อมั้ง ว่าแล้วแต่ผิวได้พี่ผมได้พี่พวกเราได้พี่ว่าเอาไม่รู้ว่าเผื่อ ไม่รู้แต่ว่าตอนนี้เขาไปกินข้าวต้มก่อนก็ไปกินข้าวต้มทุกมันกินดิ้งกันเลย
อืม อ่าอ่า
ดิ้งกันปุ๊บเราก็โอเค พี่ไปนอนรอในรถนะปุ๊บ คิดไปโรงแรมมาตัวลงไปเลยวะรับเลยวะไปคนของโรงแรมคือรถรับมา ไอเอก็บอกว่าผมไว้ลูกปีผมบายบายพักหนึ่งเอบอกว่า
อ่าอ่า
มันก่อนมันออกมาเมื่อว่าม้วนไม่ผือผิวรถไปเลยก็ได้ผมนั่งเป็นเพื่อนกันพวกเราในรถนั่งบุ้งนั่งเป็นเพื่อนนั่งแรงกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวผิวพัดกันแรง
อ่าอ่า
ไม่ตั้นออกไปถึง10 โลมึง
อ่า
ไม่ถึง5 โลมึง เรียบร้อยรับไปแล้ว รับตั้งคัน
<laughs> โมยแรงตกลงรับจะเลย
รับบอกให้เร็วทุกคนอ้อหลับแล้วไอ้เอ็มไหวมั้ยเดี๋ยวเอ๋ไว้น้องไว้ไหมน้องได้พี่
อ่า
แต่ว่าขับไปสักพักเริ่มมานี่แหละ
อืม
เราจะรู้
เริ่มตอบนู่นตอบนี่กันนะ
จะเริ่มตอบนู่นตอบนี่แล้ว ชิบหายแล้วหรือว่า เอ๊ะจอด
<laughs> อ่า
ใส่ผิวผีกลับเอง <laughs> พี่ขับเอง
อ่า
ผมลงไปขับเองเลย ลงไปปุ๊บ มันขับเองเลยว่าพอสักพักขับไปเรื่อยๆไอ้เอมันได้พักเลยมันพักแป๊บนึง ขับไปสักพักนึงไอ้หมูในวง เรียกกันพวกเดียวเลยตื่นมาคนนึงเฮ้ยเฮ้ย พี่อูขับเองเลยพี่อูขับเองเลย ตื่นต่างกันเลยพี่อูขับเองเลย
เออ
กับโมดชูบอกว่านางเป็นเปือนนางเปือนนางเปือนรับเป้ก้นตกลงตื่นต่างกัน พอตื่นเสร็จปุ๊บว่าอ้าวเอมามันตื่นแล้วมาปุ๊บต่อเอขับต่อเอขับต่อเสร็จปุ๊บแล้วก็กลัวมันง่วงลาวเลย
อ่า
เอาวัวไปโทษนะครับนี่คือคนขับนางปะเนี่ยคนขับนางตรงนี้ผมก็เอาวัวไปตรงเนี้ย
อ่า
นอนแล่หน้ามันปะเนี่ย <laughs> นอนแล่หน้ามันเอ๊ะโอเคไหมป้านลูกปีเอ๊ะโอเคไหมป้านลูกปีคือผมคุยกับมันจนไปถึง
อืม
ท่าเรือ
แต่รูปที่หลับเป็นก็ไม่ได้นอนตั้ง
ไม่ได้นอน
ตั้งที่มีคนขับรถ
ใช่ แต่คุยเป็นเพื่อนเป็นมันแต่นั่นแหละคือเป็นอะไรที่แบบว่าเรื่องราวของเบื้องหลังอันที่แบบใครเขามองว่า
อ่า
การเดินทางมันคงจะสนุกสนานที่ไม่ใช่สนุกนะ
โอ้ มันพูดถึงกันแต่ถ้าว่ามัน แรงว่านี่ผมที่หลับเป็นคนนึงนะยิงเป็นไหนนั่งกันไม่ได้ปอบไม่งานที่ว่าลาดยางกัน
จริงจริง
คือไปคือรถหลงร่างเป้เนี่ยไปย่างเป้เนี่ย
มันโอ้โห
ตึงไอ้ชีวิตที่เราเป็นนี่ไอ้ดูเวลาที่มันเวลาจิมจวนตึง
อืมอืมอืม
ไอ้เราไม่มีสถานที่ที่ว่าทำภารกิจไรเราได้นะมันนั่นเลยลำบาก
ใช่ ใช่ โอ้
มันพอพูดถึง
เรื่องการเดินทางนี่ก็สุดๆเลย
ไปนอนโรงแรมพอพี่บางไหมเวลาไปนอนโรงแรม
อ่า
<laughs> ทุก เรื่องราวเรื่องพี่เนี่ยที่เราเป็นทุกคนยอมจะมี
<laughs> อืม
เคยพอเป็นปลือมั้ง
อันนั้นก้นพองเลยนะ
อ่าเจ็บขี้
มา เต็มเลย
<laughs> โอ้
คือปกติคือเป็นคนที่แบบว่า จะไม่ค่อยกลัวเรื่องพวกนี้นะแต่ว่าก็เชื่อ
อืม ครับ
ว่ามัน ไม่ลบหลู่อ่ะ
อ่า
ไม่ได้ลบหลู่ไม่อะไรทั้งสิ้นเลยไปเล่นเชียงใหม่จำได้ตอนนั้น มันติดกันเลยมีเล่น แม่ฮ่องสอนแม่ฮ่องสอน ถึงเชียงราย ถึงกับรถไปเชียงใหม่ ถึงนอนเชียงใหม่เพื่อที่จะล่อเล่นที่ลำพูน
อืม
ถึงที่เนียน ในระหว่างที่รอคืนนั้นไปนอนที่โรงแรม เราก็เอาแบบประมาณว่าบอกผีเขาว่าเดี๋ยวเขามาหลับเผื่อจะไปตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นให้มันเคลียร์ที่สุดมันอยู่ทางพ้านั้น
ครับ
เขาก็เลยบอกว่า เอาโรงแรมไหนก็ได้เราก็ดีไซน์แบบเนี้ยโรงแรมไหนก็ได้นอนตรงนั้นก็ได้ตรงนู้นก็ได้ตรงนี้ก็ได้ครับได้หมดครับผมเดี๋ยวหาให้ผมหน่อยแล้วกัน บอกตรงนี้แล้วกันนะพี่อูใกล้ๆเซ็นทรัลเออ เราก็ไม่รู้ คืนนี้ไม่ได้ไปไหนนี่หว่าแวะไปหาอาจารย์มาร์คใบเตย
อืม
ที่แม่โจ้ อาจารย์มาร์คใบเตยก็คือโปรดิวเซอร์ให้กับ ไอ้ผีน้องบิวกัลยาณีนะครับชุดโนบราโนลาเนี่ยชุดแรกเลย
อืม
นะครับก็ไปหาแก
อืม
ถึงพอนางคุยกันไปคุยกันมา เสร็จปุ๊บเดี๋ยวไปส่งพี่หน่อยนะ แต่ก่อนหน้านั้นคือคืนก่อนหน้าที่ไปนอนคืนที่สองนั้น ไอ้เก่งกับเกณฑ์เขาไปพาไปคืนแรกแล้วเสร็จเราไม่รู้ อันนั้นคือจะรอบแล้วนะถึงจะได้รู้คนพ่อกัน ข้าไปผักปุ๊บ ขึ้นไปชั้นสองเดินขึ้นไปปุ๊บเปิดประตูเข้าไป เราก็เอากีตาร์วางมันเป็นเตียงคู่
อืม
เอาวางไปเบาะหนึ่งอีกเบาะหนึ่งก็นอน
อ่า
พี่อูนอนได้เหรอ คนเดียวนอนได้ทำไมยังนอนไม่ได้นอนมาเยอะแล้วสบายๆไม่มีอะไรหรอก บอกเมื่อกี้หนูขึ้นมารู้เสียวๆไงรู้สึกแบบฮะเก๋เก๋อย่าพูดอย่างนี้ดิ
เออ
เออเก่งเก่งว่าไม่มีอะไรมึงไม่มีอะไรมึงเก๋ ไม่หนูรู้สึกแบบมันเหมือนยังไงไม่รู้พี่จริงเปล่าเฮ้ยอย่ากุ๊กอย่าหลอกพี่ดิ
อ่า
ไม่มีหรอกปุ๊บ วางปุ๊บไปลงไปกินข้าวกินแล้วจะขึ้นมาอาบน้ำนอน แคบนอนเพราะว่าเช้าต้องไปงานปุ๊บอันนี้คือไปงานนะเสร็จปุ๊บ นอนรับสักพัก ขา
อืม
ดึงขาขึ้นมาแหละกู ดึงขาขึ้นมาแล้วกูตุกทีแรกอุ้ย
<laughs> อ่า อ่า
หายแล้ว
เราก็คิดร่องเยอะว่าเออ
วะ เออ
ไปด้วยเออว่าใจเรายืดเออ
ข้าตุกไว้เส้นเดียวตุกไว้วะ ปัดลืม รับไปสักพักตึกเรา ลุกขึ้นไหว้พระเลยเดียน
อ่า
ขอโทษนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแต่จริงๆก่อนนอนนั้นไหว้อยู่แล้วแต่ไหว้
อืม
อีกรอบเราก็คือตอนนั้นรู้ตัวแล้วว่ารับตื่นแล้วเพราะว่ามันเริ่ม
ไม่ตีนเลย
ไม่ทินแล้ว ว่าลุงเลยอาบน้ำลงมาเก็บของปุ๊บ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 ฝากของไว้ข้างล่างก่อนนะครับ
เออ
ทางที่ว่านัดเขามานัดรับประมาณตอน9 โมง 10 โมงเราตื่นเลยโอ้ตีออกดูตื่นเร็ว อาบน้ำลงมาเรียบร้อยเรียม นานไม่ดีพี่นอนห้องไหนคะคืออ๋อฝากไว้ก่อนนะครับสักพักพี่ไปเดินเล่นก่อนได้ค่ะได้ค่ะไป หลังจากนั้นกลับมาพักที่เดิมเรา
อืม
เอาไม่ใช่พักที่เดิมคืนนั้นจะหาที่พัก
อ่า
พอรถมาจากคอนเสิร์ตจะเลยก็ไปแวะอาจารย์บ้านอาจารย์นี่แหละ
อ่า
บุ้งมูนี้เล่นเซตถึงมูนี้บอกว่าเดี๋ยวไปกับหนูก็ได้เขามากับแฟนเขา นั่งรถไปกันละล้างรถกับเขาไปพลอยไปด้วยพอพลอยไปเสร็จปุ๊บ
อืม
โรงแรมไหนดีอ่ะพรุ่งนี้พี่ขึ้นเครื่องจะได้ไม่นั่น หนูว่าไปพักใกล้ๆสนามบินเลยไหมพี่ก็ได้ได้หมดก็ขับรถผ่านโรงแรมมาเลย
อ่า
พี่ว่าไม่พี่จะเล่าเรื่องนี้พอดีเลยนี่โรงแรมเนี่ยพี่มานอนตรงนี้โรงแรมนี้เหรอ ฉันมานอนแล้ว กระตุกขาพี่ด้วย พี่ไม่รู้เรื่องเลยว่าโรงแรมนี้มันมีคน คนพองเรา
อืม
คือมีคือเราเป็นชุดเป็นตัวเป็นตะเลย
อืม
ผู้ชายคนหนึ่งพาผู้หญิงคนนี้มานอน แล้วก็ ยิง
อ
ตายเป็นผู้หญิงเสียชีวิตในนั้นอะไรเงี้ยข่าวดังมากในเชียงใหม่พี่โรงแรมนี้เลย
ื ม
ชิบหายแล้ว กูเจอแล้ว รีบกลับไปพ้นโรงแรมนี้ก่อนเลยกูเสียว
เออ
ก็คือกลายเป็นแบบมันมีจริง แล้วสิ่งที่เรารู้สึกได้ก็คือน่าจะเป็นประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละประมาณนั้น
ไอ้นั่นนี่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
อาจารย์รับชม
แต่ว่าไอ้นั่นสิ่งนั้นที่เราพบมันเราไปพบเขาเองกันซึ่งเราก็เลยเชื่อใช่ไหมรู้สึกแล้วก็เชื่อในซึ่งนั้น
แต่ว่า รู้สึก ครับอันนั้นคือถ้าเป็นอย่างนั้นนะถือว่าชัดที่สุดเลยแต่ครั้งอื่นก็ปกติไม่มีอะไรแต่ครั้งนั้นคือแบบวิตายแล้ว
มัน อืม เคยเรียกได้เรื่องผู้หญิงไหมพี่
เลี้ยวไรเหลือผู้หญิงไหม มันก็น่าจะมีมั่งแต่ว่าแบบไม่มาก
นี่บุญทั้งวิวแต่ว่ามีครอบครัวคนที่จะเข้าไป
<laughs> อ่าใช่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 
จุดนู้นอ่า
ก็ มีครอบครัวก่อน
อ่า
แล้วก็มีหน่อยดี นะครับแล้วก็
อ่า
ตอนจังหวะมีหน่อยดีนี่คือ เพลงทำงานแล้วเพลงคนรู้จักแล้วแหละเริ่มมีอัลบั้มสองแล้วเนี่ยเริ่มจะมีแล้วแล้วก็ ไม่น่าจะ คือจะถามว่ามีไหมมันน่าจะมียากเพราะว่าทุกๆครั้งที่ไปคือไปการนั้น
อ๋อ
อารมณ์ประมาณนั้นนะอืม
อ่าอ่าอ่า อันนี้เข้าใจเลย
คือ ผมจะเป็นคนแรกที่แบบว่าไม่ใช่คนแรกแหละอาจจะเป็น คนที่แบบ ไปด้วยตลอดอ่ะเออครับช่วยครับตลอด
คือจะมีแบบว่าเรียกว่ายุคนั้นเป็นยุคที่ว่าศิลปินเป็น
เออ
แรงว่าศิลปินก็เป็นศิลปินจริงๆอ่ะคือห้ามมีครอบครัว
ใช่ใช่ใช่แบบ เอาไม่กลัวเออก็จะนู่นนั่นแต่เราไปพาไปกัน
อ่าก็คือแรงว่าเป็นคนแรกๆเลยแหละที่ว่าที่
เออ ครับแรกๆเลยครับครับแล้วก็จะเห็นนะว่าเออเนี่ยนี่มาอูมาเวลาเวทีนี้ก็จะบางทีแบบไม่มีใครหรอกผมเนี่ยจะพาไป
ได้ อ่า แต่เรียเขาไม่ยอมเลยเนาะ
คนจะรู้จักไม่ยอมกัน
FC เขาไม่ยอมเลยเนี่ยมีครอบครัวเนาะ
ไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมแต่ตอนแรกๆก็ปกติอืม
อ่าแต่ยุคนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยนไปแล้ว
ถึงแรงลบมายุคนี้ตอนนี้ผิวทำอะไรอยู่มั่งเลย
ครับ นอกเหนือจากสังขยาตัวนี้ใช่ไหม
อ่า อ่า
ก็จะมี TikTok นี่แหละทีนี้ TikTok นี่แหละครับพี่ๆน้องๆใน
อื ม
TikTok นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
ผมใช้คำว่า อาชีพนักดนตรีออนไลน์
อืม
เราเคยคิดว่าทำไมขายของออนไลน์ได้ขายสินค้าผลิตภัณฑ์ออนไลน์ได้แต่ทำไมเราถึงจะขายเสียงเพลงผ่านออนไลน์ไม่ได้นี่คือความคิดเพราะฉะนั้นก็คือวันหนึ่งเราก็ต้องทำให้มันเกิดอาชีพทางด้าน
อ่า อ่า
ออนไลน์ให้ได้ก็คือเล่นดนตรีอาชีพออนไลน์
อ่า
แต่ที่นี่เราไม่ได้มีรายได้จาก เขาเรียกว่าการค่าจ้างโดยตรงจากช่องทางออนไลน์ทั้งหมด
อ่า
สิ่งที่เราได้ก็คืออาจจะเป็นพวก การรีวิวต่างๆนู่นนี่นั่นหรือไม่กระทั่งเนี่ยของขวัญจากพี่ๆน้องๆทางในช่อง
อ่า อ
TikTok ที่เขากำลังชมอยู่เนี่ยเขามอบให้กับเรานั่นเป็นกำลังใจผมพูดเสมอเลยว่า
ืม
ช่วงโควิดที่ผ่านมา ผมมีรายได้ส่วนหนึ่งเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ช่วยครอบครัวได้กับ TikTok เลย
อ
ผืมพูดได้คำเดียวเลยว่าส่วนหนึ่งเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำให้ผ่อนคลายในความเครียดของแต่ละคนนะนักดนตรีตอนนั้นเครียดทุกคนแหละผมว่าไม่ใช่นักดนตรีทั่วประเทศ
ม อ่าอ่า มัน
ทั่วโลกอะเครียดกันเพ่เพราะฉะนั้น
คือถูกสร้างอาชีพ
ใช้อาชีพครับ
อืมพอโควิดเข้ามาคือลมกระดาน
หมู่สุดๆเลย
หมดเลยถูกสร้างอาชีพ
แต่พอมาได้ตัว TikTok ตรงนี้ได้เพิ่มเพื่อนขึ้นมา การ พอเริ่มปลดล็อกเนี่ยยิ่งดีเลยตอนนี้งานเริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็เจ้าภาพเก่าๆก็เริ่มถามถึงว่าเล่นอย่างเป็นปือมั่งโอเคไหมผมก็โอเคตอนนี้มีงานเข้า
อ่า ครับ ใช่หายไปนานเลยนะ
หายไปนานเลย
พูดถึงจากหน้าจอนะแต่สมัยนั้นจนวันนี้กี่ปีนะพี่อูหายไป
โอ้โห อุ้ย ถ้าทิ้งท้าย กับซิงเกิล น่าจะเป็นเธอจะไม่เสียใจอีกแล้วนะ
อ่าครับ
คนดีไม่ได้มีรักเนาะน่าจะประมาณโอ เค แค่6 ปีเลยมั้ง
อืมแต่ให้ไปจากหน้าจอเลยพูดถึง
นะนาน ไปจากหน้าจอเลยครับก็คือหมดสัญญาตอน ก่อนโควิดอ่ะนั่นคือหมดสัญญาแต่ว่าคือก่อนหน้านั้นคือเราแทบจะไม่มีซื้อ
ครับ อ่า
เพราะว่าไม่ได้ทำซิงเกิลต่อ
อ่า
ถึงจะมีซิงเกิลก็คือปีละซิงเกิลหรือว่า2 ปีอาจจะซิงเกิลบางคน3
อ่าครับ
ปีถึงปล่อยซิงเกิลนะมันก็เลย
เพราะว่าอยู่ตามการวางแผนของบริษัทของค่าย
มันคงใช่ นั่นก็คือกลายเป็นว่าเราได้หายออกไปจากหน้าจอ
อ่า
หายไปจากสื่อส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็ได้กลับมาอีกทีหนึ่งเนี่ยนี่ฝากบอกพี่ๆน้องๆที่แบบว่าเหมือนกับเป็นนักดนตรีหรือว่านักร้องศิลปินที่เคยดังหรือว่าเคยได้รับความนิยมเนี่ย
ครับ
อันนี้ดีฝากบอกไปด้วยแล้วกันฝากอันนี้เป็น เขาเรียกว่า ความรู้สึกเล็กๆน้อยๆที่สามารถจะบอกได้ก็คือว่า เมื่อที่ผมมองกลับไปจุดเดิมอะว่าทำไมวันหนึ่งผมยังยืนท้ายเปิดถ่ายได้เลย มองไปวันที่เราไม่มีใครสนใจเราเลยแล้ววันหนึ่งพอเรามีคนสนใจมาคนดูเป็นพันหลายพันคน
อ่า
แล้ววันหนึ่งเราจะกลับไปอยู่จุดเดิมมันก็ไม่เห็นแปลกเลยนี่ว่ามันก็เป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นการกลับมาหนึ่ง
อ่า
ต้องอดทนนะสุดท้ายปลายทางแล้วก็คือว่าถ้าเราไม่อดทนเราไม่หนึ่งอดทนสองก็คือว่าซื่อสัตย์กับงานที่เราทำ
ครับ อ่า
เหมือนกับตอนนี้ผมไลฟ์ TikTok ผมก็จะซื่อสัตย์ผมมีวินัยผมจะมาตรงเวลา2 ทุ่มถ้าผมไม่มาผมก็จะบอก FC ว่าผมติดภารกิจต้องบอกเขาก่อนอะไรแบบนี้ครับว่าวันนี้ข่าวซ้ายข่าวนู้นข่าวนี้ทุกคนก็จะมีความรู้สึกว่าเป็นเวลาของเราจริงๆเป็นเวลาของพวกเขาจริงๆพี่ๆ
อ่า อ่า คือให้ความสำคัญกับจุดนี้จริงๆ
ครับครับนั่นแหละครับก็เลยกลายเป็นว่าบางคนไม่อดทน
อ่า
เล่นได้สักประมาณสักสัปดาห์2 สัปดาห์พอลืมไม่มีคนทอ
อ่า
ไม่เล่นแล้วไม่เอาแล้วไม่ ดองพูดทุกบางทีพอมาเห็นมูลค่า
อืม
พอมาเห็นมูลค่าทุกคนก็เริ่มจะถอยไปจากตรงนั้นแต่จริงๆแล้วทุกอย่างมันต้องใช้เวลา
ใช่ใช่ มัน
มันต้องใช้เวลาสะสมอะ
ครับ
สะสม
ถึงวันนี้มีอะไรติดตามพี่อูได้ตรงไหนอะไรพี่อูฝากได้ถึง FC เดี๋ยวฝากตรงนี้ได้เลย
ก็ทุกช่องทางออนไลน์ตอนนี้มีได้หมดเลยนะครับนะพิมพ์ว่าอู๋
อ่า
พันทาง
ครับ
หรือว่าอู๋ พันทางอาสยามก็ได้นะอาสยามยังติดตัวทุกคนไป
อ่าครับ
ไม่อาจจะปฏิเสธได้เพราะว่าเขาเป็นคนตั้งให้เราเอง
อ่าครับ
นะครับมีใส่ชื่อถ่ายเองเพราะฉะนั้น ทุกวันนี้มีคนเอาไปใช้ อู๋ พันทางอาสยามเรียกอู๋ พันทางอาสยามก็ต้องใช้อาสยามต่อไปเพราะว่า
อ่า
คนติดไปแล้ว
อ่าครับ
เหมือนกับหลวงไก่อาสยาม
ครับ
บาวีอาสยามมันก็เป็นการพูดติดปากไปแล้วประโยคติดปากเป็นชื่อที่เขาตั้งให้ไปแล้วเพราะฉะนั้น
อ่า ครับ
การพิมพ์ search หาผมก็คือทุกช่องทางก็เป็นอู๋ พันทาง อู๋ พันทางอาสยามก็ได้เห็นหมดเลยนะครับ TikTok ช่องสีฟ้าสีแดงนะครับได้หมดทุกอย่างนะครับ
อ่า
ติดต่อผ่านน้องอ้นก็ได้นะครับครูอ้นก็ได้นะครับ
<laughs> เออมาติดต่อผ่านผมได้ เออแต่ว่าติดต่อผ่านผมมันได้ไม่ได้ได้มั้งเลย
เออ
เออ หลอดได้ผมหลอดได้มั้งเลยเออว่าแย่ว่าปลื้อจริง
เออ คนถึงคนเหรอ
ฮะ ไปรถได้เลยสัก5 บาท 10 บาท ไปตึงเดี๋ยวเร็วนี้มีเพลงละไหม
มีครับเตรียมเสร็จแล้วครับเตรียมเสร็จแล้วก็เป็น
อืม
งานที่ทำรวมกับ พีเต้ยอินค่านะครับพีเต้ยอินค่าเป็นเขาเรียกว่า
อืม
produce เพลงนี้ให้ชื่อเพลงว่า
ครับ
อยากกลับมารักกันเหมือนเดิม อยากกลับมารักกันเหมือนเดิมพีเตอร์อินค่าเป็น
อืม
produce นะครับแล้วก็มิวสิกวิดีโอท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกอย่างรอแค่ปล่อย MV ครับ
อืมแต่ก่อนนี้ก็มีเพลงหนึ่ง
หลังจากเพลง นี่เลย
ในก่อนนี้มีเพลงหนึ่ง
เพลงนี้เลย แอบซอง
อ่า
แอบซองนี่คือ TikTok คือตอนนี้คือเล่นง่ายๆว่าถ้าไปในช่อง TikTok นี่จะเห็นเลยว่าการเข้าชมทั้ง3ทอนของเพลงเนี่ยทำงานหมดเลยมีคนเอาคลิปไปเล่นมีคนเอา
อ่า
เข้าไปดูคนที่เอาคลิปไปเล่นก็เป็นคนดูกันเป็นหลายแสนก็คือเฉลี่ยผมว่าเป็นหลักล้านหลายล้านวิวเลยตอนนี้นะสำหรับเพลงแอบซองนะครับเพราะฉะนั้นก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับ
อ่า อ่า ครับ บายวันนี้ก็พูดวิวกันนะครับที่ว่าให้เรามาได้ปล่อย <laughs> เออยู่ทั้งวัน
โอ้ยดีใจดีใจมาก
นี่ติดต่อทางขนมติดต่อทางตอนนี้รับงานร้องเพลงอย่างเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
ตลอดคือถ้าอีติดต่อมาแล้วก็ โดยตรงที่ผิวเลย
ได้ครับ
เดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้แล้วกันนะครับนะ
ครับ
วันนี้ก็คุณผิว
ขอบคุณครับ
นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่เอื้อเฟื้อกากล้วย นะครับพอได้มานั่งนี่ให้คิดถึงพูดถึงแต่ว่ายังไม่ได้ให้คิดถึง ต่างเป้เดี๋ยวก็ไปนั่งมานั่งกันเลยแล้วเพราะว่าเรื่องผิวนี่เต่านี่ตีกว้างไป
ครับได้ โยหรอก
อาจ ไม่ถึงที่เปิดเส้นที่ไปพบมาจริงๆนะผม
ไม่โย เราโยกันเพราะว่ามันอย่างเลยอย่างเลย
มันถ้าเหลากันตั้งก็เลยใช้ชีวิตมาตอนนี้ก็70 กว่าปีแล้วเราถึงอีเหลาปืน
สี่สี่แค่50โพดนะ
อ๋อ โอเควันนี้ก็คุณวิวมานะครับแล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนัทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรายการเล่าแลถิ
เดี๋ยวครับ คร บ
Special นะครับ EP หน้า EP ต่อไปจะเป็นใครที่ไหนอย่างไรก็รอติดตามนะครับวันนี้ก็ขอบคุณวิวแล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนด้วยครับ
ขอบคุณครับครับสวัสดีครับสวัสดีคร
ไปก่อนนะครับสวัสดีครั
บ
บ